สมัยเราเด็กเนี่ยมันสนุกงานปีใหม่ ปีใหม่ที่ว่ามีของมาขายริมริมทางจาก จากหน้าร้านตาหยีนะ มาถึงหน้าอำเภอ แล้วลำวงมีหน้าโรงพัก ตีกันทุกคืนกับเด็กสวนหลวง <laughs> เด็กตลาดกับสวนหลวงเนี่ยเจอกันไม่ได้กับวัดขอนไก่ แต่ทางวัดดอนท่าเสาไม่เท่าไหร่นะยังพอคุยกันรู้เรื่อง แต่สวนหลวงนี่ไม่ได้เลย หนองแขมเราก็ไปไม่ได้เหมือนกันนะ งาน งานวัดหนองแขมนี่ก็ไม่ต้องไป
เขาจำหน้ากันได้ครับ
มัน สังคมมันมันไม่กว้างสมัยก่อนนะมัน มันมันจะมีกันอยู่กลุ่มๆไม่เท่าไหร่หรอกกลุ่มหนึ่งไม่เกิน ไม่เกินยี่สิบคนนะนะ
เพราะเวลาไปมันจะไปกันเป็นกลุ่มมันก็เตะตา
ไปกันเป็นกลุ่ม สมัยก่อน บ้านเรานี่คนพม่าไม่มีหรอกนะมันจะมีมันจะมีคนอีสานมา
อีสาน
แล้วพวกเราไปเรียกเขาไอ้บักเสี่ยว เออเขาจะเอาไตหา <laughs> ไปเรียกเขาบักเสี่ยวเขาไม่ยอม แล้วแล้วถ้าถ้าไม่ใช่ไอ้บักเสี่ยวนี่คือต้องพวกเขาเรียกกันเองนะ ถ้าพวกเราไปเรียกเขาไม่ได้เขาเขาไม่ชอบ
ทำไมไม่ชอบอะครับ
เขาหาว่าเราดูถูกเขา เขา เขามาทำงานโรงงานอะไรเงี้ยสมัยสมัยนั้นโรงงานอ้อมน้อยเรานี่ก็มีไม่กี่โรง มีอะไรมี จำได้เลยนะมีโรงชาม โรงทอผ้าหนู
ยังยางไทยศิลป์
โรงยางไทยศิลป์แล้วก็ ซอยแปซิฟิกก็โรงงานแปซิฟิกอ่า
มีไม่ไม่เยอะ
ไม่เยอะไม่ไม่มาก
แล้วแล้วสมัยก่อนจะเข้าจาก ปากคลองภาษีเจริญไปตลาดทีเนี่ยเดินไปหรือต้องนั่งเรือหรือนั่งเรือหรือยังไง
ต้องเดินไปฮะ เพราะว่าสมัยก่อน อย่างที่บ้านก็พอมีเรือก็ยัง แต่ก็โดยมากจะไม่ค่อยได้ใช้พ่อผมก็จะเดินจากจากที่โรงสีมาประตูน้ำเนี่ย ไปกลับก็ชั่วโมงละ เดินมาซื้อกับข้าวอะไรเงี้ยนะเพราะว่า มันเงียบอะสมัยก่อนมันจะเงียบบ้านบ้านเมืองมันไม่มีรถมีลาอะไรเหมือนเดี๋ยวนี้หรอก สมัยรุ่นผมหนุ่มๆเนี่ย จากอ้อมน้อย เข้ากระทุ่มแบนนะนะ ถ้า ขึ้นรถจากกรุงเทพมามาลงที่อ้อมน้อยนะ ถ้ามาเกินหกโมงเย็นน่ะ คุณจะต้องเดินจากอ้อมน้อยเข้ากระทุ่มแบน ไม่มีรถ รถเมล์ก็เลิกวิ่งอะไรเงี้ยรถเมล์หกโมงเย็นก็หมดแล้ว โดยมันมันมันจำได้ว่ามันเป็นสายสามศูนย์สองหรือไงเนี่ย จะผิดจะถูกยังไงไม่รู้นะไอ้รถหัวยาวๆสมัยก่อนนะ ก่อนจะมีสายแปดห้านะ
รถตอนก่อนมันเท่ผมยังจำได้ว่ามันประตูเนี่ยมันใช้มือโยกมันมีคันเหล็ก
เออ เออ ใช่
แล้วเป็นไม้ทั้งดุนเลยติดลวดลาย สวย
แต่เป็นเป็น
รถเมล์สมัยก่อนสวย
เป็นรถของบ้านเราแต่ว่าเป็นเบอร์สามศูนย์สองเหรอครับ
เยอะเกิน อ่าเป็นรถเมล์ประจำทางเนี่ย
ก็วิ่ง
วิ่งระหว่างวิ่งจากไหนไปไหนครับ
จากสายใต้มาที่ที่หลังบ้านผมที่ประตูน้ำอ่างทองเนี่ย
สายใต้ ยาวๆส่วนมากเขาจะเน้นลวดลาย
ยาวๆ ต่อ อ่าสมัยก่อนไอ้จากจาก
รถสวย
จาก อ่าอ่ากรุงเทพมามหาชัยไม่มี
ไม่มีหรอก
ถ้าจะไปมหาชัยนี่ต้องเข้ากระทุ่มแบนก่อน แล้วถึงจะเลี้ยวไปมหาชัย
แสดงนั้นตอนนั้นพระรามสองธนบุรีปากท่ออะไรยังไม่มี
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มี
รถไฟอย่างเดียว วัดสิงห์วัดไซนู่น วิ่งผ่าน
ครับแล้วเห็นว่าสมัยก่อนแถวแถวประตูน้ำอ่างทองเนี่ย มันมีป่าจากเยอะตอนสมัยหลวงพี่เด็กๆยังมีป่าจากอยู่บ้างไหมครับ
มันมันมีน้อยละมันจะมีขึ้นอยู่เฉพาะตามริมริมแม่น้ำอะนะ
ครับ
ถ้าป่าจากจะต้องขึ้นไปทางนู้นขึ้นไปทางเขาเรียกบางยางเก่าขึ้นไปทางตรงเสีย ไปทางท่าเสา ทางนั้นแหละจะจะเริ่มมีแล้วก็จะเยอะขึ้นไปเยอะขึ้นไป แล้วกลางคืนนะจะสวยมากถ้าถ้าลงเรือลงเรือเที่ยวนะ จาก จาก อ่าท่ารถที่อ่างทองเนี่ย แล้วลงไปทางปากแม่น้ำ ท่าจีนเราอะนะ เพราะผมเคยไปสมัยก่อนหลวงพ่อแง หลวงพ่อแง วัดเจริญสุขารามอ่ะ เวลาแกไปไหนมาแกก็จะต้องมาเรียกพ่อผมอะให้ไปส่ง ผมก็ยังเด็กก็จะต้องนั่งเรือไปกับพ่อเนี่ยไปเป็นเพื่อน กลางคืนสองข้างทางเนี่ยทิ้งถ่วงมันวูบวาบวูบวาบอ่ะ สวยมาก เด็กสมัยนี้เด็กสมัยนี้ไม่เห็นนะนะไม่มี
เอ๊ะมันมันผ่านบ้านสารนามาหรือจะขึ้นไปทางบางอย่างที่ วัดเจริญสุขาราม
ลงไปทางนู้นลงไปทางมหาชัย
มหาชัยก็ต้องผ่านสารนามาไป
ไม่ผ่าน
นะ
สารม้ามันไปไปทางบางยางไปทางสุพรรณ
ไม่ทางทางทุกวันนี้สารนามาก็ยังมีนะที่ ที่ใต้สะพานนะเลยมาหน่อย
อ๋ออันนั้นมัน มีศาลอยู่ศาลหนึ่งแต่ว่าจำไม่ได้ว่าเป็นศาลอะไร
อ่า เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ใหญ่นะ
เหรอ
ฮะใหญ่ผมเคยไปไปว่าเรือ
เหรอ
สารนามา
ศาลอยู่ตรงท่าเสานะ
ฮะมันมันก็เข้าไปนิดเดียวเองเข้าตรงตีนสะพานใหญ่อะ
อืม
เข้าไปสักพักหนึ่ง
สมัยก่อนเงียบศาลนั้น
อืมเล็กตอนก่อนเล็กเดี๋ยวนี้ใหญ่สวย
อ่า เหรอ
ฮะอยู่ริมแม่น้ำเลย
สมัยก่อนไอ้ไอ้ศาลนาม้าปากคลองบางยางเขาใหญ่
เออถ้าอันนั้นดังอันนั้นใหญ่กว่า
เรือผ่านมาต้องจุดประทัด เวลาเรือเรือออกจากคลองมานะ ออกจากคลองมา มาออกแม่น้ำ ต้องจุดประทัด แต่เรือเข้าไม่ต้อง
ที่บางยางอะเหรอครับ
ฮะที่ปากคลองนั้นนะ
เมื่อตอน
ปากคลองบางยาง
ปากคลองบางยางปากคลองเขาเรียกคลองดำเนิน
เมื่อตอนก่อนแถวนั้นเจริญกว่า
ฮะ
เจริญกว่าจุดอื่น
มันจะมีโรงวุ้นเส้น เดี๋ยวนี้ยังอยู่ไหมไม่รู้นะไอ้โรงวุ้นเส้นเนี่ย
อันนี้ยังอยู่ที่กว้างขวางแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขา เลิกผลิตหรือยัง
อืม
ไอ้โรงงานเพราะมันเขามีเรือเก่าๆลำใหญ่ๆอยู่ลำ
ใช่เรือต่อนะ
วิ่งอยู่เรื่อยอะควันกระโหมงเลยอะ มันชื่อโรงงานอะไร